สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปครับ และเป็นว่าตอนนี้เรามา วาดรูปกันโดยที่ในหัวยังไม่ได้คิดเลยว่าจะ วาดอะไรดีครับและแน่นอนว่า เราก็จะใช้แอปเดิมในการ หาท่าทางที่ ถูกใจ ได้ท่าแล้วต่อไปเราก็จะไปวาดเลย กระดาษที่ใช้ก็ เอ สี่ ครับ กระดาษ ได้ยินเสียงไหม อืม ยอดครับโอเคเรามาเพิ่มอันนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ลงมาโอ้เพราะว่าประมาณนี้ ดีว่ะ ประมาณนี้ครับเพราะว่าผมต้องการเล่นตรงท่อนล่างให้มันเห็นชัดๆนะครับทุกคนโอเค อืม คร่าวๆไปก่อน อุ้ย ผมว่าผมเริ่มจะถนัดอันนี้ซะแล้ว จอกระจกปกติผมว่าผมเริ่มถนัดแล้วเพราะว่า ใส่อันนี้แล้วรู้สึกยังไงไม่รู้ครับแต่ว่ามันมีข้อดีเยอะนะการใช้ ฟิล์มกระดาษเนี่ยผมว่านะ ก็ขอใช้กันแล้วกันนะ อี พี นี้ ใช้เป็นฟิล์มกระดาษไปก่อน ลง ตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ตัวลงมา อืม ตรงนี้น่าจะได้ละ ต่อไปครับหน้าตาครับผม ขอเพิ่มไปอีก layer หนึ่งเนาะ แล้วก็ โอเค วันนี้แหละครับทุกคน แบบนี้แหละ ก็ตรงนี้คนตา โอเคครับ แล้วก็ตาสองชั้น อืม แบบนี้แหละ แล้วก็อาจจะปรับให้เล็กลงสักหน่อยนึงครับ อืม อืม โอเคครับ แบบนี้แหละ แล้วก็จมูกครับ น้องยังไม่ค่อยจะ วาดปาก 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 ปากให้เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าผมอยากให้หน้าน้องดูแบบเขิน มีความเขินอาย หน้า เดี๋ยวผมขอตัวไปวาดทรงผมก่อนนะ เพราะทรงผมเนี่ยน่าจะนานมาก โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ไปทำการวาดทรงผมมาแล้ว แล้วก็ได้ทำการเติมชุดให้น้องด้วยนะ สุดยอดเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ผมทำอะไรไปบ้าง แล้วระหว่างที่ผมไม่ได้อัดคลิปนั้นผมแก้ไปเยอะมากเลยทีเดียวเชียวละ แก้ไปค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่นะครับ ผมก็ทำการใส่ชุดให้น้องนะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปลงสีก็จะลงอีกไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เอาบัตรคำไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ my god.